เอาเลยครับ สวัสดีกันด้วยนะครับกับผมกับ โอ เอส ที วี นะครับกับผมนาย OIshock นะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาการโดนพ่อแม่ด่ากันนะครับ สาเหตุที่มาปัญหาคือหนึ่งเลย ติดเกม สอง ก็คือติดบุหรี่ติดยาติดเหี้ยอะไรต่อเหี้ยอะไร อย่างที่สามคือโดดเรียน อย่างที่สี่ผมเห็นมากที่สุดก็คือ มีเรื่องชกต่อยกันนะครับ ก็ในวิธีการแก้นั้นก็คือ ผมอยากจะแนะนำว่า ควรจะบอกความจริงกับพ่อแม่นะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้าง อย่างเช่น ถ้าเราติดเกมก็บอกไปเลยว่า ผมติดเกมเลยพวกนี้แต่ผม แต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือการแยกแยะ เอ้ยไม่ใช่ เออการแยกแยะนั่นแหละ ก็คือการแบ่งเวลาให้ถูกต้องครับ แบบอย่างเช่น เรียนส่วนนี้เล่นส่วนนี้ อ่านหนังสือหน่อยนึง นอนอะไรพวกเนี้ย อ่า ก็แบ่งเวลาให้ถูกนะครับ อย่างถ้าติดบุหรี่ติดยาเงี้ย บอกพ่อแม่ไปโดยตรง โดยตรง อย่าโกหก เพราะถ้าโกหกถ้าพ่อแม่จับได้พ่อแม่จะเสียใจไปมากกว่านี้นะครับ ก็ ให้บอกความแนะนำให้บอกความจริง แล้วก็อะไรเออถ้าเราติดบุหรี่หรือติดยา ก็ให้เลิกซะ อย่าไปคิดว่ามันเท่ มันดูดีอะไรพวกเนี้ย ผมบอกได้เลยว่ามันดูไม่ดีนะครับ มันดูไม่ดีในสายตาสังคมมาก แล้วก็ถ้าเราติดยายาเสพติดเงี้ย ก็บอกพ่อแม่ พ่อแม่จะได้พาไปบำบัดอะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่สามก็คือโดดเรียน โดดเรียนนี่สาเหตุมาจากการติดเพื่อนนะครับ เพราะถ้าเพื่อนเลวเราก็เลวไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ตามเพื่อน เพื่อนมันก็จะบอกว่า เฮ้ย มึงอะป๊อตอะไรพวกนี้นะครับ เออ ก็เราก็แบบไม่อยากป๊อตอะไรพวกนี้ใช่ไหม เราไม่อยากเสียหน้า แล้วก็จะโดดตามเพื่อนไปด้วยอย่างเงี้ย แต่ผมบอกได้เลยว่าคนที่โดดนั่นแหละ คนที่โดดนั่นแหละครับ ที่กลัวเอง เพราะว่าไม่กล้าจะเรียนอะไรพวกนี้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเราแนะนำว่าอย่าโดดเรียนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าโดดเรียนเราก็จะเสียการเรียน ไม่ก็เข้าโดนเข้าปกครองด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เราอยากจะบอกก็คือพวกการชกต่อยอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาอะไรก็แก้กันด้วยสติปัญญาสิครับ อย่าไปใช้กำลังอย่างเดียว การชกต่อยมันไม่ใช่เป็น เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ทางออกเสมอไปนะครับ การชกต่อยเนี่ย มันไม่ใช่การ มันไม่ใช่ทางออกเลย ทางออกก็คือการเข้าใจกันใช้คำพูดกัน แต่แบบไม่ต้องใช้กำลังกันอะ เพราะจะใช้กำลังนี่ เพราะจะใช้กำลัง ก็คือเราจะเจ็บทั้งสองฝ่าย และเราอาจจะโดนเขาเรียกเข้าปกครองทำทัณฑ์บนอะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำว่าอย่าชกต่อยกันนะครับ เพราะผมขอจบการแก้ไข การโดนพ่อแม่ด่าเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
Follow me, no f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 ollow me, I got the key, key, key. Follow me, no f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 ollow me, I got the key, key, key. Follow me, no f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 ollow me, I got the key, key, key. Quando você atira, eu já não sou a mira.